สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะ กับหัวข้อ คืนนี้ใครกำลังคิดถึงคุณ มาค่ำๆแบบนี้ก่อนนอนส่งท้ายกันด้วยคลิปนี้นะคะ มาดูกันสิว่าตอนนี้คืนนี้ค่ำคืนนี้ ใครเอ่ยกำลังคิดถึงคุณอยู่ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่แบบ general reading นะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างนะคะ แล้วก็เป็นการอ่านแบบ random นะคะ ไม่ใช่ pick a card ไม่มีกองไพ่ให้เลือกนะคะ บางคนยังมีสับสนอยู่ บางคนยังถามหากองไพ่ว่า <laughs> ไม่เห็นมีกองไพ่ให้เลือกเลย หรือบางคนดูคลิป random แล้วก็ยังยังบอกว่ากองที่หนึ่งอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้ คือคลิป random ไม่มีกองไพ่ให้เลือกนะคะ เป็นเป็นการอ่านไพ่แบบโดยรวม ก็คือสำหรับทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เลยนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะคะ คืนนี้ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ The High Priestess Queen of Pentacles Knight of Cups ว้าว King of คนคนนี้นะ คนคนนี้นะบอกเลย เป็นคนมีเสน่ห์มากๆ สวยหล่อ ดูดีมีเสน่ห์ มีเซ็กอัพเพลสูงด้วย มีเสน่ห์แบบลึกลับน่าค้นหาด้วย มีแรงดึงดูด สูง เขากำลังคิดถึงคุณอยู่ อืม แสดงว่าคุณเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ใช่ไหมคะ <laughs> คือถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่สวย มีเสน่ห์มากๆเลย แต่งตัวดูดี มีรสนิยม มีสไตล์ สไตล์แบบผู้ดี ลูกคุณหนูอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ว่าเขาจะมีเงินหรือไม่มีเงินก็ตามนะ ไม่ว่าเขาจะรวยหรือไม่รวยก็ตาม แต่ลุคของเขา อันนี้พูดถึงลุคหรือภาพลักษณ์ของเขาอะที่ดูแล้วแบบดูดีอะแต่งตัวดี แต่งตัวดีในที่นี้ก็ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนมของแพงๆ แต่เขารู้วิธีการแต่งตัวให้เหมาะกับตัวเอง เขารู้ว่าเขาหยิบจับอะไรมาใส่แล้วเขาจะดูดี ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ เป็นผู้ชายก็แต่งตัวดี ดูแลตัวเองดี ดูสะอาดสะอ้าน ดูบุคลิกภาพแบบดูดีเลยอะดูมีเสน่ห์ น่าหลงไหล น่ามอง คือไพ่ทั้งสี่ใบที่ออกมาเนี่ยโห คือเป็นไพ่ที่แสดงถึงความมีเสน่ห์ทั้งสี่ใบเลย เพราะฉะนั้นแน่นอนคนคนนี้ คุณไปตกมาได้ยังไง <laughs> แสดงว่าคุณก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันใช่ไหม คุณก็ต้องแบบ เออ มีดี อ่ะ ดูลักษณะเพิ่มเติมของเขาซิ เขาเป็นยังไงอีก ว้าว Ten of Cups Two of Cups เขาก็เป็นแฟนคุณนั่นแหละ ใช่ไหม Nine of Cups Two of Pentacles เอ่อ อย่างนี้นะ ขอแยกเป็นสองอย่าง คือหนึ่ง ถ้าคุณมีแฟนแล้ว คนที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ในตอนนี้ ถ้าคุณแบบ เอ่อ มีแฟนแล้ว หรือว่ามีคนที่คุยอยู่แล้ว คนที่กำลังคิดถึงคุณอยู่เนี่ย ก็คือคนนั้นแหละ ก็คือเขาเป็นคนที่เป็นแฟนคุณ เป็นคู่รักของคุณ หรือเป็นคนที่คุณกำลังคุยอยู่ จริงจัง คุย คุยแบบจริงจัง อะไรแบบนี้ หรืออีกกรณีหนึ่ง ถ้าคุณโสด ถ้าคุณยังโสด แล้วคุณบอกว่าไม่มีเลย ไม่มีใครเลย เป็นไปได้ว่ามีคนที่มีเจ้าของแล้ว มีเจ้าของแล้วมาแอบชอบคุณ แอบสนใจคุณ อืม ถ้าคุณโสดนะ ถ้าคุณโสด ไม่มีคนคุย ไม่มี ไม่มีใครเลย ชีวิตว่างเปล่า <laughs> ช่วงนี้ก็เป็นไปได้ว่าคน คนเนี้ย ที่กำลังคิดถึงคุณอยู่เนี่ย เขาเป็นคนที่เนี่ยมีครอบครัวแล้ว มีคนรักอยู่แล้วนะคะ แต่เขามาแอบสนใจคุณ ด้วยความที่เขาแบบ มีความเจ้าชู้นิดๆ อาจจะไม่นิดก็ได้นะ บางคนด้วยความที่เขาอ่ะเป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนมีเสน่ห์มากๆ แล้วเขาก็รู้ตัว เขาฉลาดด้วย เขาก็อาจจะรู้วิธีการบริหารเสน่ห์ของเขา รู้จักใช้เสน่ห์ของเขาให้เป็นประโยชน์ ซึ่งอาจจะเป็นประโยชน์กับตัวเขา แต่อาจจะส่งผลร้ายกับคนอื่นได้อะไรอย่างนี้ก็ไม่รู้นะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นคนลักษณะประมาณนี้ แล้วก็ธาตุน้ำ ธาตุน้ำก็ค่อนข้างสูงนะคะ คนคนนี้อาจจะเกิดใน เอ่อ อยู่ในลัคนาราศีธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ธาตุน้ำเป็นหลัก ธาตุน้ำซะส่วนใหญ่เลยนะ ธาตุไฟนิดหน่อย ธาตุดินก็มีนิดหน่อย แต่จริงๆไม่รู้สึก ไม่รู้สึกเท่าไหร่ รู้สึกว่าเป็นธาตุน้ำ อืม มีความเจ้าชู้กลุ่มกลิ่ม นิดๆ หรืออาจจะ อืม จริงๆก็ไม่นิดนะ มีความเจ้าชู้กลุ่มกลิ่มพอตัวเลยอะคนเนี้ย อ่ะ ทีนี้มาดูกันสิว่า เขาคิดอะไรอยู่ เขาคิดอะไรกับคุณอยู่ ทำไมถึงคิดถึงคุณ Five of Cups The Hermit King of Cups Five of Swords ผู้อ่านขอพุ่งประเด็นไปที่คนที่มีคู่มากกว่าคนที่โสดนะคะสำหรับคลิปนี้ เพราะค่อนข้างจะเป็นไปในทิศทางนั้น คิดว่าคนที่คิดถึงคุณอยู่เนี่ย น่าจะเป็นคนที่คุณคบหาอยู่ด้วย เป็นแฟนของคุณ เป็น เป็นคู่รักของคุณ หรือว่าเป็น เป็นคนที่คุณกำลังคุยกำลังดีลอยู่ หรือว่าอาจจะแฟนเก่าก็ได้ เออ แต่คือเป็นคนที่ ที่อยู่ในชีวิตคุณน่ะ มากกว่า มากกว่าคนที่ คลิปนี้อาจจะไม่ใช่สำหรับคน ไม่ ไม่ ไม่เหมาะสำหรับคนโสดสักเท่าไหร่ เพราะว่า energy เนี้ย ตอนเนี้ย ที่เขากำลังนึกถึงคุณอยู่เนี่ย มันเหมือนกับว่าคุณกับเขาอ่ะ มีประเด็นกันอยู่ ทะเลาะอะไรกันอยู่ เขาทำให้คุณเสียใจ หรือผิดหวังอะไรสักอย่างนึง แล้วมันมีการเงียบ มีการนิ่ง นิ่งเฉย มีการพักหรือเว้นวรรคระยะทาง ระยะห่าง ระหว่างกันและกัน แต่เขาอะคิดถึง คิดถึงคุณ เขาอยาก เขาอยากมาคุยกับคุณ อยากมาหาคุณนั่นแหละ แต่ว่าเหมือนอาจจะเพิ่งผ่านการทะเลาะกันหรือมีปัญหากัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า ถ้าเป็นคนโสด มันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมที่จะทะเลาะกันหรือมีปัญหากัน เพราะฉะนั้นคลิปนี้น่าจะเป็นสำหรับคนที่มีคู่มีประเด็นนะคะ ที่กำลังมีประเด็นกันอยู่ กำลังทะเลาะกันอยู่ เนี่ย มาทั้งห้าถ้วยห้าดาบ คือมันมีเรื่องที่ทำให้ ให้เครียด มีเรื่องที่ทำให้เสียใจ ที่ทำให้รู้สึกผิดหวังเกิดขึ้น ทางฝั่งเขาเองเขาก็รู้สึกผิด ผู้อ่านรู้สึกว่าเขาอาจจะทำอะไรผิดกับคุณสักอย่างหนึ่ง แล้ว เขาอ่ะ เขาก็ มีความรู้สึกรู้สึกสำนึกอยู่นะ ก็รู้สึกผิดอยู่นะ แล้วก็ แต่ยังไม่เหมือนยังไม่กล้าเข้ามาคุยกับคุณอ่ะ อาจจะเพิ่งทะเลาะกันไปหมาดๆ เป็นไปได้ ที่เพิ่งทะเลาะกันไปหมาดๆ เขาอยากบอกอะไรคุณ Nine of Wands Five of Wands High Priestess The Star Seven of Cups Four of Cups Queen of Swords Four of Swords คือมันเหมือนมีเนื้อเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นในหัวของผู้อ่าน พอเปิดไพ่ออกมา มันจะมีเนื้อเรื่องที่เหมือนแบบเล่าเรื่องอยู่ในหัวเลยอะตอนเนี้ย จะเล่าให้ฟัง คือมันประมาณว่าผู้อ่านรู้สึกว่าเขาคนเนี้ย ด้วยความที่เขาเป็นคนมีเสน่ห์ อาจจะมีคนเข้าหาเขาเองก็ได้นะ อาจจะมีคนเข้าหาเขาแล้วคุณก็ เข้าใจผิด หรือไม่เข้าใจผิดก็ได้ เขาอาจจะเล่นด้วย เขาบอกแล้วว่าเขาเป็นคนที่บริหารเสน่ห์เป็น เขาอาจจะแบบ มีเล่นหูเล่นตา มีอะไรแพรวๆอะไรอย่างเงี้ย มีแบบ ไม่ไม่ไม่ถึงกับไม่ถึงกับปฏิเสธ แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นฝ่ายเข้าไปเสนออะไรอย่างเงี้ย แต่แบบเหมือนมีคนเข้ามา เขาก็แบบ มาคุยด้วยเขาก็คุยอะไรแบบเนี้ย เหมือนแบบเออไม่ปฏิเสธอะ แล้วคุณก็อาจจะไปจับได้ แล้วทีเนี้ยมันก็เกิดการทะเลาะกันมีปัญหากัน คุณไป ไปเห็นไปรู้อะไรมาอะไรแบบเนี้ย แต่เขาอะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณก็คือ เขา เนี่ยเขาไม่ได้สนใจใครเลยนะ เขาคนอื่นอะเข้ามาหาเขาเองเนี่ยมีคนมาให้เขาเลือกมากมายเลย แต่เขาไม่เอาเลยนะ <laughs> เขาอยากจะบอกคุณว่าเนี่ย เธอ ฉันน่ะอยู่ของฉันเฉยๆเลย แต่คนอื่นน่ะ มีแต่คนแบบเข้ามาหา ฉันไม่อยากได้ใครเลยเนี่ยเห็นไหมฉันแบบมีกำแพงฉันไม่สนใจใครเลย ฉันอยู่นิ่งๆของฉันเฉยๆเลยนะ เออ เขาเข้ามาเอง แล้วก็อยากจะบอกคุณว่าเรามาคุยกันก่อนได้ไหม เรามาเคลียร์กันก่อนเถอะ เนี่ย มาคุยมาเคลียร์กันก่อน ลองให้โอกาสฉันหน่อยอีกสักครั้งได้ไหมเนี่ย ฉัน ฉันมีเรื่องอยากจะแบบอธิบาย ขออธิบายหน่อย อย่าเพิ่งบล็อกฉัน อย่าเพิ่งตัดฉันออกจากชีวิต อย่าเพิ่งกันฉันออกไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็แบบมีความหวังว่าคุณจะให้โอกาสเขา ให้โอกาสได้กลับมาคุยกันใหม่ เขาบอกว่าเขาคิดถึงคุณจังเลยเนี่ย คิดถึงมากๆเลย โดยเฉพาะเนี่ย เวลากลางคืนอย่างคืนเนี้ย ตามหัวข้อเลย โดยเฉพาะกลางคืนนี่ยิ่งคิดถึงเลย เนี่ยคือที่มัน มันโผล่เข้ามาในหัว ก็คือเนี่ย ประมาณนี้เหมือนที่ประโยคที่มันมันผุดขึ้นมาในหัวผู้อ่านนะ ที่จะบอกให้ฟังก็คือ เขาบอกว่าเขาอยู่เฉยๆนะ เขาไม่ได้ยุ่งกับใครนะ มีแต่คนอื่นเข้ามาหาเขาเอง เนี่ย ที่เขาอยากจะบอกมากๆนะคะ อืม อ่ะ ไหนดูซิ ไพ่ข้อความ หมั่นไส้เนาะ หมั่นไส้เนาะ คุณ มีเสน่ห์ แหม อยู่เฉยๆเลย มีแต่คนวิ่งเข้าหา มีแต่คนวิ่งเข้าใส่เนาะ <laughs> อะไรอ่ะ อืม I love you หมั่นไส้ไปอีก You are the best person in my life เธอเป็นของขวัญที่ ดีที่สุดในชีวิตของฉันเลย I think about you every day ฉันคิดถึงเธอทุกวัน หวานได้อีกเนาะ You don't know me well enough เธอไม่รู้จักฉันดีพอ นี่ไง เขาอยากจะบอกว่าคุณน่ะ เข้าใจเขา เอ่อ คุณเข้าใจเขาผิด เขาไม่ได้ไปแบบเจ้าชู้ ไม่ได้ไปยุ่งกับใครเลย คนอื่นมายุ่งกับเขาเองเนี่ย เธอไม่รู้จักฉันดีพอหรอ ฉันไม่ใช่คนอย่างนั้นสักหน่อย อะไรแบบนี้ แก้ตัว <laughs> อิน อิน อินจัดไปหน่อยนะคะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ สำหรับคืนนี้ สำหรับวันนี้นะคะ ก็อย่าไปซีเรียสมากเนาะ <laughs> สบายสบาย นะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ